เนี้ย
อืม
คือยืดเยื้อมาเป็นเวลานานแล้วเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อรูปคดีไหมอาจารย์
ไม่มีอะไรผลเสียนะครับเพราะพยานหลักฐานเนี่ยเขารวบรวมไว้หมดแล้ว
อืมครับ
นะครับเขารวบรวมก็อย่างละเอียดเลยครับเขาทำงานเต็มที่เลย
ครับ
ครับเป้าประสงค์ก็คือทำยังไงให้จำเลยติดคุกอะพูดง่ายๆนะ
ครับ
ทำทุกอย่างให้จำเลยติดคุกเพราะว่าเขารวบรวมพยานหลักฐานนะคือตำรวจชุดเนี้ย นะพอดีผมก็รู้จักด้วยมันชุดเดียวกับแตงโมไงคือเขาทำงานเต็มที่มืออาชีพอะทั้งนครบาลทั้งสืบต่างจังหวัดเนี่ยเขารวบรวมพยานหลักฐานจะเอาผิดให้ได้นะเขามีความเชื่อมั่นว่าจำเลยคนเนี้ยไม่ผิดตัวอะไรเงี้ยนะ
อ๋อครับ ครับ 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 ครับ
ครับ
ตลอดระยะเวลา2 ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตำรวจเนี่ยมีพยานมีหลักฐานเนี่ย เต็มไปหมดเลยคือ
ครับ
บางกระแสข่าวก็บอกว่าร้อยกว่าชิ้น ทีนี้แต่ว่ามันแปลกอย่างหนึ่งว่าช่วงเวลา2
ครับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตัวของจำเลยเนี่ยกลับไม่สามารถที่จะ มีอะไรมานำเสนอหรือว่าหักล้างอะไรได้เลย
ครับ
ครับ
คือจำเลยคดีนี้เท่าที่ผมทราบนะเขาน่าจะต่อสู้เรื่องฐานที่อยู่อะนะ
นอก ครับอาจารย์
ครับ
อ๋อฮะ
เช่นเวลาเกิดเหตุอยู่บ้านหรืออยู่กับใครอะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นคดีเนี้ยมันนำสืบไม่ยากเลยถ้าสืบและรับฟังได้ว่า
ครับ
นะจำเลยอยู่ในที่เกิดเหตุจำเลยก็จบแล้วแค่นั้นเนี่ย นะ
อืมครับ
นะครับเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดในคดีเนี้ยจำเลยต่อสู้เรื่องฐานที่อยู่ผมอยากจะให้ความรู้ทางกฎหมายนะในคดีอาญาทั่วไปถ้าเราอ้างฐานที่อยู่เนี่ย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องมีพยานเลยเราสองคนผัวเมียพอแล้ว
ครับ ครับ
นะ ไม่ต้องไปเอาพยานมาจากญี่ปุ่นหรอกเปลืองค่าเครื่องบินเชื่อผมเนี่ย
<laughs>
คือไม่ต้องเอามาหรอกเพราะว่าเราอ้างฐานที่อยู่ไง
คือ ครับ
เราไม่ต้องเอาพยานเลยเราสองปากพอจบเลยเพราะว่าเราอ้างฐานที่อยู่ว่าเราไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุเราไม่ได้พาน้องชมพู่ขึ้นภูเขาแล้วก็ในที่เกิดเหตุเราก็นะครับ
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ไปอะแค่นั้นนะเพราะนั้นการนำสืบของอัยการเนี่ยง่ายเลยในคดีประเภทอย่างเงี้ยก็นำสืบแต่เพียงว่าจำเลยอยู่ในที่เกิดเหตุก็แค่นั้นก็จบแล้ว
ครับ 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 อ๋อจำเลยอยู่ใน
นะครับ ง่ายคดีนี้ง่ายครับ
จำเลยอยู่ในที่เกิดเหตุอ๋อครับ
ครับงานนี้มีได้เสียเลย
คือไม่
นะถ้าเปรียบเทียบโจทย์ก็เหมือนบัวขาวอะนะที่ชกกับไอ้นักชกญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
นะครับ
ครับ
อะไรโอตะหรืออะไรจำไม่ได้ขวัญใจสาวๆครับสืบแค่นั้นพอแล้วเพราะว่าจำเลยต่อสู้แล้วนี่ว่าจำเลยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุถ้า
อ๋อ ครับ
อัยการสืบได้ก็จบแล้วแต่ผมเชื่อมั่นอัยการชุดนี้ก็ทำเป็นคณะทำงาน นะครับ
ปก
นะ
ครับปกติคนร้ายส่วนมากอาจารย์ถ้าที่อาจารย์เคยทำคดีอาญามา ซึ่งก็เชื่อว่าเยอะแยะมากมายเลยปกติเนี่ยคนร้ายเนี่ย
ครับ
มักจะรับสารภาพในศาลหรือจะสู้จนถึงสุดทางอาจารย์
โดยทั่วไปนะถ้ามีพยานหลักฐานชัดนะส่วนใหญ่ก็จำเลยก็รับสารภาพ นะครับก็คือพอโดนจับก็รับสารภาพเลยอย่างเช่นดูไหมอย่างตอนนี้มีคดีดังอ่ะ
ครับ
ที่เจ้าของร้านเสริมสวยที่ปทุมธานีที่โลตัสไหนนะ
ครับ ครับ
ที่ว่าไปเอามีดแทงคอแล้วก็แทง สองคนผัวเมียที่มีปัญหาเรื่องตัดทรงผมสั้นเกินไปเห็นนะ
ครับครับ
ก็รับสารภาพเลยนะครับนะรับเลย
ครับ
นะครับแล้วก็คดีของสิบตำรวจโทหญิงที่ว่าทำร้ายร่างกาย
ครับ
ทหารรับใช้สิบตำรวจโทเหมือนกันอะไรเนี่ยอันนี้เขาก็รับเลยนะ
ครับ ครับก็
เพราะมันจะเป็นประโยชน์นะคดีผับที่สัตหีบก็รับสารภาพเลย
ครับ
มีน้อยคดีครับที่จะสู้คดีนะครับ
คือ แล้วการที่จำเลยจะสู้คดีหมายถึงคดีอื่นๆอาจารย์ถ้าว่าเขา มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีมีพยานยืนยันก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย แล้วเขาสู้ต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาจารย์คิดว่า ศาลท่านจะมองยังไงฮะโดยหลักแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าพิสูจน์ได้ว่าโอเคคุณทำผิดอ่ะ
ก็ คือถ้าพยานหลักฐานไม่ชัดหนึ่งศาลไม่ออกหมายจับเพราะหลักการออกหมายจับเนี่ยหนึ่งอาญาร้ายแรงโทษเกิน3 ปีสองมีพยานหลักฐาน
ครับ
ค่อนข้างชัดเจนว่าจำเลยกระทำความผิดศาลจึงออกหมายจับแล้วก็อัยการเนี่ยคดีนี้มันคดีดัง
ครับ
ถ้าพยานหลักฐานไม่เพียงพอเนี่ยเขาไม่กล้าฟ้องหรอกแสดงว่ามันก็มีหลักฐานเนี่ยค่อนข้างชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับ นะเพราะว่าคดีนี้ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนควบคุมคดีเพราะฉะนั้นคดีนี้ละเอียดรอบคอบครับ
ครับ
แล้วไม่มีใครรู้สำนวนหรอกครับ นะแม้กระทั่งเนี่ย
ยกเว้น
ตัวแทนผู้เสียหายอ่ะหรือโจทก์ร่วมอ่ะ
ครับ
เวลาเขาประชุมพนักงานสอบสวนเนี่ยเขายังไม่ให้เข้าห้องเลยแหมถามผมเนี่ยผมไม่รู้ลึก
อ๋อครับ
เขาให้นั่งข้างหน้าห้อง นะครับ
อ๋อ นั่งเฝ้าหน้าห้องนะอาจารย์
เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งผู้เสียหายและโจทก์ร่วมเขาจะไม่รู้เรื่องอะไรในคดีเลย
ครับอาจารย์ฮะ
เป็นความลับหมด
อาจารย์ฮะที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่อาจารย์กับผมร่วมกันจัดรายการมาเนี่ย มันก็เลยกลาย ในประโยคคำพูดประโยคหนึ่งที่บอกว่าถ้าไปต่อไม่ได้ก็ให้โยนผ้า
ครับ
ไอ้ตรงนี้ มันก็มีคนอีกฝากฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาพยายามจะออก มาเหมือนกับแสดงอาการว่า เฮ้ยมันทำไมเราต้องพูดว่าโยนผ้าทั้งที่เราก็พยายามสื่อแล้วว่ามันเปรียบเทียบเป็นการเปรียบเปยเหมือนกับนักมวยบนเวทีบนสังเวียนเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ยมันมีคนแค่คนบางกลุ่มคนบางคนเท่านั้นที่เหมือนกับว่า ออกอาการ ออกมาเหมือนไม่พอใจบางทีบางคนก็ยิ่งเฉพาะบางคนเนี่ยออกมาปฏิเสธเลยว่า ผมไม่เคยคิดจะยอมผมไม่เคยคิดจะโยนผ้าไอ้คำว่าผมไม่คิดจะโยนผ้าหรือว่า ออกมาตำหนิ อาจารย์เองว่าทำไมถึงพูดแบบนี้เนี่ยอาจารย์มองว่า เขาต้องการสื่ออะไรฮะว่าผมจะไม่ผมไม่ได้ยอมผ้า
ที่โดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปถ้าคนนับถือศาสนาพุทธเนี่ยผมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ
ครับ
นะ แล้วก็ ถ้าเราเป็นคนที่บูชาพญานาคแสดงว่าเราต้องเป็นคนอยู่ในศีลในธรรม นะครับคือถ้าเราบูชาพญานาคเนี่ยเราจะไม่ฆ่าเด็กนะ
ครับ <chuckles> ครับ
จะไม่เอาเด็กอะไรไปวางไว้บนภูเขาอะไร ถ้าเราเป็นคนเคร่งศีลนะ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะการฆ่าคนตายมันผิดศีลตั้งแต่ข้อแรกเลยใช่ไหม
ปาณาติบาตนะครับ
นะครับ ครับนะเราถ้าเราเป็นคนเคร่งนะแล้วผมเชื่อว่าจำเลยคดีนี้เขาคงไม่ได้ทำหรอก เพราะว่าผมเคยดูรายการหนุ่มกรรชัยอ่ะพอดี
อืม ครับ
ผมกับหนุ่มกรรชัยเพื่อนกันนะ
ครับ
ผมนั่งฟังจำเลยในคดีนี้แกพูดว่าผมไม่ได้ทำนะ
ครับ
ผมว่าแกพูดด้วยเสียงอันดัง นะ
ครับ
พูดด้วยความหนักแน่นครับผมก็เชื่อว่าจำเลยคงไม่ได้ทำนะเพราะว่าคนบูชาพญานาคเนี่ยถ้าไปฆ่าเด็กนะครับนะแล้วมาบูชาพญานาคเนี่ยเสี่ยงเพราะว่าดีไม่ดีพญานาคอาจจะรัดคอก็ได้
แล้ว ครับ ครับ
นะครับ
<laughs>
นะอันนี้มันเสี่ยงผมก็ยังเชื่อว่าจำเลยคดีนี้เขาไม่ได้ทำหรอกเขาถึงสู้ นะแต่ถ้าเป็นคดีทั่วไปเนี่ย
อ๋อ
ถ้าทำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนก็จะรับสารภาพเหตุที่ว่าพอเราพูดเรื่อง โยนผ้าแล้วจำเลยตกใจเนี่ยเพราะอะไรไหม
ครับ
เพราะว่ามันไปอาจจะไปจี้ใจดำจำเลยว่าเฮ้ยพูดแบบนี้เหมือน มันรู้อะไรลึกๆเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ถ้าเปรียบเหมือนคดีแตงโมก็บอกว่าเฮ้ยมีคลิปกรีดขาไหม
<chuckles>
นะ
อาครับ
เขาบอกว่าผมมีคลิปกรีดขานะอะไรเงี้ยคนก็ผวาไง
ครับ อะฮะ
นะ นะเพราะว่าถ้าเราไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย
ครับ
เราจะไม่ตกใจหรอกใครบอกว่าให้เรารับสารภาพอะไรเนี่ยเราเฉยๆเลยอ่ะยกเว้นว่าเราแบบ
ครับ
ไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าวะใจเราอะไรเงี้ยนะเราหวั่นไหวอ่ะ นะแต่หลังจากจัดรายการไปแล้วผมดูจำเลยเขาจัดรายการดูหน้าตาไม่ค่อยดีนะ
คือระแวง
คือพอดีผมเป็นลูกศิษย์อาจารย์ตี้ลี่ที่ดังๆนะ
อ๋อครับอาจารย์
ผมก็พอมีความรู้ทางด้านโหงวเฮ้งอ่ะดูสายตาแววตาแกวิตกกังวลน่ะ
ครับ <giggles> เขากลัวผ้าขาวลอย
เรื่องโยนพระอะไรเนี่ย
<laughs>
แบบเหมือนทำนองว่าทนายเดชาไม่น่าพูดเลย อะไรเงี้ย
อืม
คือแววตาแกดูเหมือน คนมีความทุกข์อ่ะนะ คือผมเป็นทนายมานานนะ36
อ๋อครับ
ปีนะผมเห็นแววตาของคนที่มัน
ครับ
วิตกกังวลเรื่องจะติดคุกเนี่ยผมเห็นเยอะไง วันนี้ก็ดูเห็นสองสามคนนะแววตามันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางอ่ะหมายจับมันก็หมายอะไรมันมาเงี้ยคือแววตามันจะไม่สดใสนะ
ครับอาจารย์ ครับ
เวลาพูดมันจะก้มๆหน้าลอยๆอะไรต่างเงี้ยนะเหมือนสิ้นหวังนะ
ครับ อ๋อ
แต่ที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายถึงจำเลยในคดีก่อนๆนะแต่ทั่วๆไปแต่ว่าจำเลยคดีนี้ก็หน้าตาแกไม่ค่อยดีนะเสียงแก
ทั่วๆไป ครับ ผมเท่าที่ดูมาอาจารย์ก็เหมือนกับเขากินกาแฟแล้วเขาไม่ได้นอนหรือยังไงหรือเขาอะไรก็ไม่รู้นะ
คือดูเหมือนคนวิตกอ่ะมันเหมือนราศีไม่สดใสสมัยแกดังๆนะราศีแกโชติช่วงชัชวาลเลยนะ
ครับ อืม
พูดจาเนี่ยแบบฮึกเหิมเลยนะ
ครับ
สมัยยังสนิทกับหมอปลาเพื่อนรักผมเนี่ย
ครับ
โอ้ดูแกพูดจาฮึกเหิมอันนี้แกพูดดูช้าๆลงอ่ะ
คือเหมือนกับต้องค่อยๆพิจารณาคำพูดทีละคำทีละคำออกมาหลังจากที่ตัวเองก็ไปพลาดพลั้งไปพูดอะไรที่มันไม่เหมือนกันทุกวันอะไรแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
มันดูแกวิตกกังวลน่ะ แต่ผมก็เช้าตื่นมาก็สวดมนต์นะอยากให้แกหลุดคดีถ้าแกไม่ได้ทำนะ
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดแกฆ่าเด็กเนี่ยผมอยากจะบอกแกว่าอยากให้ศาลประหารชีวิตว่าเอาไว้ไม่ได้ว่าฆ่าเด็กอันตราย
ใช่วิธีการคือวิธีการก็ผิดมนุษย์มนาโหดเหี้ยมอ่ะคือเอาเด็กไปทิ้งอ่ะซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้หมายถึงตัวจำเลยนะ
นะครับ ครับ ครับแต่ผมแผ่เมตตาให้แกตลอดนะ
ครับ
แผ่เมตตาให้แกขอให้แกรอดถ้าแกไม่ได้ทำนะ
ครับ อาจารย์นะมีอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยซึ่ง มี FC เขา inbox เข้ามาถามผมส่วนตัวเลยเขาบอกว่า จริงๆคดีนี้ ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็คือต้องขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะทนายตั้มเนี่ย เข้ามารับทำเนี่ยแต่จู่ๆเนี่ย
อืม
นะครับก็มีกระแสข่าวบอกว่าทนายตั้มบอกให้รับสารภาพซะ แล้วก็มีการปฏิเสธอะไรกันมาตลอดจนกระทั่งถึงขั้นทนายตั้มเนี่ยถอนตัว
อืม
ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่ทนายตั้มถอนตัวเนี่ยเขาทนายเขา
อืม
อาจารย์คิดว่าเขาสื่อถึงอะไรฮะ
ทนายตั้มกับจำเลยเนี่ยเขาขัดแย้งกัน นะ
อืมครับ
ครับนะแต่ว่าขัดแย้งกันเรื่องอะไรที่ผมไม่ทราบไม่เคยถามนะคือตอนนี้ผมกับตั้มก็เป็นเพื่อนกันนะแต่ไม่เคยถามเรื่องคดีแต่เท่าที่ทราบเนี่ยเขาเถียงกัน
อืม ครับ อืม ก็เรื่องเนี้ย
นะ เถียงกันขัดแย้งกันอ่ะ
ก็คือเรื่อง
คือผมคิดว่าตั้มแกน่าจะไป ดวงตาเห็นธรรมเพราะช่วงนั้นแกไปบวชเลยนะตั้งแต่แกทำคดีลุงพลเนี่ย
ครับ
แกคงคิดว่ากูต้องบวชแล้วทดแทนแล้วนะ
ครับ
ถึงขั้นต้องบวชนะตั้มมันต้องบวชกลางพรรษาเลย
ใช่ใช่
คือผมว่าอาการมันต้องหนักแกน่าจะไปพบอะไรที่กกอกอ่ะ โอ้โหกูไม่น่าเลยอะไรผมคิดว่านะ
ครับ ครับ
ต้องบวชเลยอ่ะ
ก็เลยถอนตัวดีกว่า
ผมคิดว่านะแกอาจจะแบบ ไปเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วว่าโอ้โหกูบวชดีกว่าเว้ย นะ จำได้ไหมตอนนั้นอ่ะ
จำได้อาจารย์จำได้กลางพรรษาเลย
ตอนนั้นผมกับตั้ม ยังขัดแย้งกันเลยเนี่ยแต่แกบอกแกจะต้องถึงขั้นนั้นบวชเลย
ครับอาจารย์
แล้วแกไม่ได้ทำคดี
อืม
บ้านกกอกเนี่ยแกเหมือนโอ้โหทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยนะ
ใช่ชีวิต
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ชีวิตแกดีชื่อเสียงแกดีขึ้นนี่ผมจะเล่าให้ฟังนะ
ครับ